ตั้งใจเรียนนะ สวัสดีค่ะเด็กๆ อาจารย์ดาวนะคะ วันนี้เราก็จะมาเรียนเรื่องของ การตั้ง criteria เนาะหรือตั้งเกณฑ์นะคะที่จะเรียกว่า critical values นะคะขึ้นมาเพื่อที่เราจะใช้ในการตัดสินใจว่าเราจะปฏิเสธหรือไม่ปฏิเสธ null hypothesis นั่นเองนะคะ เวลาที่เราทำ SLR นะลูกทวนนะคะ เวลาเราทำ SLR แล้วเราต้องการทดสอบ สมมุติฐาน นะคะที่เกี่ยวกับ ตัวแบบนะคะตัวแบบหรือโมเดลนั่นเองนะคะไอตัว null hypothesis ของมันเนี่ยนะก็จะเป็นบอกว่า reduce model นะคะเหมาะสม เนาะเหมาะสมกับ การวิเคราะห์ข้อมูลของเรานะคะ alternative ก็คือโมเดลที่ใหญ่กว่านะคะหรือเราเรียกมันว่าไอตัว full model นะคะจะเหมาะสมนะคะกับข้อมูลของเราเนาะนะคะนั่นหมายความว่าเราก็ขึ้นอยู่กับว่าการเพิ่มจำนวนของ x นะคะการเพิ่มของจำนวนของ x เนี่ยนะคะ จะดีกว่า หรือว่าการใช้ x ที่น้อยลงจะดีกว่านะคะนั่นคือความหมายของ reduce กับไอตัว full model เนาะนะคะมันขึ้นอยู่กับเรากำลัง testing อะไร แต่ถ้าเกิดว่าใน SLR เนี่ยไอตัว null hypothesis เนี่ยนะคะมันก็จะเป็นหน้าตาของ beta 0บวก epsilon เลยเนาะนะคะแล้วก็ h1 เนี่ยก็จะเป็น beta 0บวกด้วย epsilon แล้วก็บวกด้วยเทอมอีกเทอมหนึ่งนะคะที่เราตัดไปก็คือ beta 1 x 1นั่นเองนะคะความหมายก็คืออันนี้เป็น reduce model reduce model คือตัด x 1ทิ้งนะคะ full model ก็คือมี x 1ประกอบนั่นเองนะคะนั่นคือความหมายในเชิงของ simple linear regression เนาะนะคะและ statistic ที่จะใช้ในการ test null hypothesis นี้นะคะเราก็จะใช้ตัว F test นะคะเพราะเราจะ test ไอ้ความแตกต่างระหว่างไอ้ตัว sum square of error ของ2โมเดลนะคะว่าการใช้ x เพิ่มหรือการไม่ใช้ x เลยเนี่ยนะคะมันจะช่วยลด <coughs> ช่วยอธิบาย ความแปรปรวนนะคะใน y ได้มากกว่ากันนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะ reject หรือไม่ reject null hypothesis เนาะเราสามารถทำได้ 2 วิธีคือ 1 นะคะ comparing ไอตัวค่า f statistics นะคะกับ 2 ก็คือ comparing ไอตัวค่า probability นะคะเพราะฉะนั้นตัวที่เราจะใช้เป็นตัวนี้ลูกเป็นจุดนี้นะคะจุดนี้เลยจุด making decision นะคะตรงนี้เราจะเรียกมันว่าค่าวิกฤต นะคะเพราะฉะนั้นค่าวิกฤตเนี่ยจะเป็นตัวแบ่งไงแบ่งระหว่างจุดที่เรา Do not reject null hypothesis อย่างเงี้ยนะคะก็คือไม่ปฏิเสธ H0 นะคะ ก็จะเป็นสีขาวๆเนาะ แล้วก็ไอตัวพื้นที่ตรงนี้นะคะ ที่เป็นส่วนของการปฏิเสธ H0 เนี่ย ก็จะเป็นสีระบายสีตัวนี้นะคะ ก็มีค่าเท่ากับอัลฟานะคะอัลฟาเราก็ตั้งได้ตั้งแต่ 1% 5% 10%เนาะนะคะ แต่ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ที่ 5%อ่ะ ทีนี้เวลาที่เป็นวิธีที่ 1 ในการเปรียบเทียบนะคะค่าสถิติเนาะเปรียบเทียบค่าสถิติเนี่ยเราก็ต้องมาดูก่อนว่าไอตัวค่า f critical เนี่ยนะคะเราได้มายังไงนะคะเพราะฉะนั้นตัว f เนี่ยนะคะเป็น ratio จริงๆเรียกเต็มๆคือ f ratio เนาะ f ratio เนี่ยก็จะเป็น ratio ระหว่าง MSR นะคะกับ MSE นะคะเพราะฉะนั้นอันนี้ R ตัวนี้ค่ะย่อมาจาก regression model นะคะแล้วก็ E ตัวนี้ก็คือตัว error นั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นมันก็จะเป็น ratio ของค่าเฉลี่ยนะคะของค่าเฉลี่ยของไอตัวความสามารถของ x นะคะที่โมเดล regression ทำได้ในการอธิบาย y นะคะส่วน MSE ก็คือความสามารถของ x ที่ไม่สามารถอธิบาย y ได้นะคะก็คือมันก็เลยเหลือเป็นส่วนเหลือนั่นเองนะคะก็เหลือเป็น error นั่นเองนะคะอันนั้นก็คือมันก็เอามาเป็น ratio เนาะนั่นหมายความว่าถ้าหนูดูจากสูตรใช่ไหมลูกเนาะยิ่ง f มีค่าสูงสูงก็แสดงว่า error น้อยถูกไหม error ต้องน้อยค่ะตัวหารต้องน้อยถึงจะทำให้ f มีค่าเยอะถูกไหมลูกเพราะฉะนั้นมันก็มีความเป็นไปได้ที่เราควรจะใช้ full model ใช่ไหมคะถ้า f มีค่าเยอะเนาะทีนี้ในทางตรงกันข้ามค่ะถ้า f มีค่าน้อยๆแสดงว่าค่า error มีเยอะแล้วถ้าค่า error มีเยอะก็จะทำให้ค่า f มีน้อยถูกไหมนะคะนั่นก็แสดงว่าการที่เราใช้ไอตัว full model ที่มี x เป็นองค์ประกอบอะค่ะอาจจะไม่เหมาะสมนะคะถ้าอย่างนั้นก็ไม่ต้องใช้เลยดีกว่านะคะใช้ไอตัวโมเดลแบบ intercept only หรือค่าเฉลี่ยเป็นตัวแทนของข้อมูลดีกว่าที่เราจะมาใช้ x ด้วยซ้ำนะคะอันนั้นคือความหมายเนาะของการดู x ดูค่า f นะคะดูค่า x แล้วก็ไอตัว x predictor แล้วก็ดูค่า f statistic ทีนี้พอมาดูค่า f เนี่ยนะคะ f critical เนี่ยนะคะมันก็ขึ้นอยู่กับ 2 ค่าถูกไหมมันแค่ขึ้นอยู่กับ MSR กับขึ้นอยู่กับ MSE ดังนั้นเนี่ยเราก็ต้องดูว่ามันขึ้นอยู่กับอะไรอีกคะขึ้นอยู่กับ degree of freedom นะคะของค่าความแปรปรวนของทั้งสองส่วนนะคะเพราะฉะนั้น degree of freedom ของ MSR เนี่ยก็จะเท่ากับ P ลบ Q นะคะในขณะที่ degree of freedom ของ MSE เนี่ยก็เท่ากับ n ลบ p ลบ1เนาะนะคะโดย p นะคะ p คือจำนวนพารามิเตอร์ค่ะจำนวนพารามิเตอร์นะคะที่เราต้องการ estimate นะคะไม่รวม constant เนาะนะคะใน full model เห็นไหมนะคะส่วน Q นะคะก็คือจำนวนพารามิเตอร์เหมือนกันลูกนะคะที่เราต้องการ estimate นะคะไม่รวมไอตัว constant นะใน reduced model นะคะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือใน RM เนาะอันนี้คือใน FM นะคะเพราะฉะนั้นในกรณีของ SLR แล้วเนี่ยนะคะมันก็จะมีค่าคงที่เสมอค่ะพารามิเตอร์ที่ต้องการ estimate นะคะใน full model เนาะนะคะก็คือตัว B1 นะคะ beta 1นะคะนะแล้วเขาบอกว่า exclude constant ก็คือไม่นับไอตัว beta 0นั่นหมายความว่าก็คือ p เนี่ยมีค่าเท่ากับ1เห็นไหมลูกเนาะส่วน q ล่ะคะ q ใน reduced model เห็นไหมคะ q ใน reduced model เนี่ย ตัวที่ต้องการ estimate คืออะไรคะไม่มีเลยค่ะ parameter ที่ต้องการ estimate เนี่ยไม่มีเลยเพราะบอกว่าอะไรคะ exclude constant เนาะเพราะฉะนั้น q เท่ากับ0นะคะเพราะฉะนั้น ในกรณีของ F statistics นะคะนะในเรื่องของ simple linear regression เนี่ยนะคะ df ที่อยู่เป็นตัวตั้งเนาะมันเป็นตัวตั้งกับตัวหารใช่ไหมคะ df ของMSR เนี่ยก็จะมีค่าเท่ากับ 1 เสมอนั่นเอง นะคะเพราะว่า df นะคะ df 1เนี่ยเท่ากับ p ลบ q นะคะแล้วเราก็จะเห็นว่า p เท่ากับ 1 q เท่ากับ 0 ดังนั้นก็คือเท่ากับ 1 นะคะจริงๆถ้าเราเขียนเต็มๆเนี่ยมันจะเป็น 1 p ลบ1ด้วยเนาะเราก็ลบด้วย q ลบ1เห็นไหมคะเพราะฉะนั้นอยู่ในวงเล็บแบบนี้เห็นไหมเพราะฉะนั้นมันก็จะกลายเป็น p ลบ1ลบ q บวก1เนี่ยเห็นไหมคะตัดตัดมันก็เลยเหลือเท่ากับ p ลบ q ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นจริงๆถ้าเขียนเต็มๆก็แบบนี้นะคะความหมายคือถ้าเราไอตัว consider ไอตัว ลบ1ตัวนี้ค่ะจริงๆมันก็คือตัวไอตัว constant ของเรานั่นเองนะคะแบบนั้นเนาะคืออาจารย์กำลังจะบอกว่ามัน ที่มาที่ไปของมันเป็นยังไงนะคะลูกเนาะนะคะอ่ะเพราะฉะนั้นเราก็จะหาค่า f critical ได้นะคะจากไอตัว probability density function นะคะของ f distribution นะคะตามทฤษฎีของมันนะคะส่วนไอตัว f calculate เนาะเราก็คุยกันไปก่อนแล้วนะคะ ก่อนหน้านี้ก็คือเลคเชอร์ก่อนหน้านี้นะคะซึ่งก็จะมีสูตรตามนี้แหละลูกนะคะไปทบทวนเอา อ่ะเสร็จแล้วค่ะถ้าเกิดว่ายังไงคะถ้าเกิดค่า f ที่ calculate ใช่ไหมเพราะว่าเราบอกว่าค่าวิกฤตมันอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะเนาะเพราะฉะนั้นถ้าสมมติว่าไอตัว f ที่ calculate ได้เนี่ยนะคะไอตัว f ที่เรา calculate ได้จาก sample เนี่ยมันมีค่ามากกว่าค่าวิกฤตมันก็คืออยู่ใน area ที่ reject null hypothesis เห็นไหมคะในทางตรงกันข้ามค่ะถ้าค่า f น้อยกว่าเห็นไหมลูกก็อยู่ฝั่งนี้เพราะฉะนั้นมันก็จะไม่ reject null hypothesis นั่นเองนะคะอ่ะความรู้อีกอย่างหนึ่งที่เรามีก็คือเราทราบกันว่า ตัวพื้นที่ใต้ curve นะคะก็คือค่า probability นั่นเองนะคะดังนั้นเนี่ยเมื่อไรก็ตามที่หนูรู้ค่า f cal ที่หนูคำนวณได้เนาะหนูก็จะสามารถหาค่าพื้นที่ใต้ curve ได้เช่นเดียวกันนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นนะถ้าพูดแบบนั้นปุ๊บเนี่ยนะคะที่อัลฟาที่เรากำหนดนะคะนะเราก็สามารถเปรียบเทียบกับค่า probability under condition ที่เกิดขึ้นนะคะของตัว F statistics ได้นะคะแล้วเราก็เปรียบเทียบ probability ที่ได้จากตัวอย่างนี้นะคะกับไอตัวค่านัยสำคัญที่เรากำหนดนะคะ alpha เนาะเพราะฉะนั้นหนูถึงจะได้ยินบ่อยๆว่า ถ้าค่า probability น้อยกว่า 5% เรา reject null hypothesis อย่างเงี้ยค่ะ ปฏิเสธ H0 นะคะถ้ามันน้อยกว่า 5%เนาะเพราะฉะนั้นมันมาจากการที่ F statistics เนี่ย convert เป็นค่า probability ได้ และค่า probability เนี่ย convert กลับไปเป็น F statistics ได้เช่นกันนะคะตาม theory ที่หนูเรียนตอนเด็กๆมานะคะอ่ะเนาะเพราะฉะนั้นเวลาที่เราในโลกส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเราก็จะ prefer ใช้วิธีนี้นะคะว่าในการปฏิเสธไอ้ตัว null hypothesis หรือว่าไม่ปฏิเสธ null hypothesis นั่นเองนะคะอ่ะต่อมาค่ะ เราก็มาดูความหมายใช่ไหมความหมายของมันคือเมื่อไรก็ตามที่หนูปฏิเสธ null hypothesis แล้วเนี่ยนะคะหนูต้องเข้าใจด้วยว่า null hypothesis ของหนูมันคืออะไรนะคะปฏิเสธมันแล้วเนี่ยหมายความว่ายังไงนะคะหนูจะ interpret มันออกมายังไงนะคะดังนั้นเราก็จะ interpret มันได้ว่าอะไรลูกปฏิเสธ reduce model ใช่ไหมหนูปฏิเสธ reduce model แสดงว่าหนูคิดว่าการที่มี full model เนี่ยนะคะจะสามารถอธิบายความแปรผันใน y ได้ดีกว่า การที่ไม่มีไอตัวการที่ไม่มีการที่ใช้ reduce model นะคะดังนั้นมันก็จะได้บอกว่าไอเมื่อปฏิเสธแล้วเนี่ย full model นะคะก็จะเหมาะสมกับการทำ model fitting นะคะนั่นหมายความว่า predictor เนี่ยนะคะที่เราเลือกมาใช้เนี่ยมีประสิทธิภาพหรือมี power นะคะที่จะไปอธิบายความแปรผันใน y ได้นั่นเองนะคะอันนี้คือความหมายของการใช้ F-test นะคะในการทำ SLR เพื่อทดสอบสมมติฐานที่เกี่ยวกับตัวแบบนะคะโอเคค่ะ เจอกันเลคเชอร์หน้าจ้ะ